ต่อต่อกูยังไม่จบนะ อีสัตว์ปุ๋ย อะไรเอ่ย ติดคดีทำแชร์ฉ้อโกงคนแล้วตอนนี้ก็ติดคดี นะหมิ่นประมาทมึงหลายคดีมึงตัวเอาตัวให้รอดก่อนเถอะอีปูอีนัทธิกากุลวัฒน์อีสัตว์มึงไม่อายเขาเลยเนี่ยใช้นามสกุลทีเน่เนี่ยเขาเลิกกับมึงตั้งนานเลยอีส้นตีน กูพูดแล้วนะว่าไม่มีใครอวยกูและกูก็ไม่เคยคุยกับใคร มึงอย่ามาตอแหลใส่ร้ายป้ายสีเขามึงน่ะคือพวกโหนสถาบัน มึงพยายามอย่าเปลี่ยนเรื่องอีปุ๋ย มึงอย่าเปลี่ยนประเด็นเรื่องเสต้อยที่พวกมึงเอาเอกสารของเสต้อยมาข่มคนโน้นคนนี้เอามาออกสื่อทั้งใครอียาสินีธงสิบเจ็ด อีอรุณศรีชัยชาติโอ้ยอีนี่อ้างตัวว่าเป็นลูกทูตเนี่ยส่วนอียาสินีก็อ้างมาก่อนนี่อ้างตัวเป็นทนายกูด่าแม่งยกสภาทนายอีสัตว์นี่เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ เปลี่ยนอย่างแบบสามร้อยหกสิบองศาอีส้นตีนแล้วก็ใครอีกวะ คนหมิ่นอ่ะมันยังไม่น่าเกลียดเท่ากับคนโหนสถาบันหาแดกอย่างพวกมึงเลยอีปุ๋ย มึงใช่ไหมที่เอาเจ้าขึ้นมาอ้าง แล้วก็รับเงินบริจาคคน มึงถือเงินกับอีมดยาสีนี อีสัตว์มึงน่ะผิดมาตราร้อยสิบสองพอๆกับกู ถ้ามึงบอกว่ากูหมิ่นสถาบันเออกูก็ผิดตามกฎหมายก็ให้กฎหมายจัดการกูแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคนอื่นเหมือนมึงน่ะอีสัตว์ ตอนที่มึงหนีคดีไปอ่ะคดีฉ้อโกงอ่ะ เขาเคยไปจับพ่อแม่มึงไหมเฮ้ยอีส้นตีนเขาไปจับพี่น้องมึงไหมอ้าวถึงนึกพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็นึกได้ แล้วลูกกูอ่ะมันไปเกี่ยวอะไรด้วย กูถึงพูดว่าเสต้อยต้องออกมาจัดการอะไรงั้นกูไม่ยอม แต่ถ้าเกิดเสต้อยมาจัดการกับพวกมึงเพราะว่าอย่าลืมว่าเอกสารนั้นอ่ะเอกสารที่ให้พวกมึงได้ไล่ล่าคน หมิ่นไม่หมิ่นมึงก็ไปไล่ล่าเขาอะอีสัตว์นรก และคนที่เขากูคุยด้วยเนี่ย แต่ก่อนนู้นกูคุยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครคุยกับกูแล้ว เขากลัวพวกมึงเอาไปโยงอีสัตว์นรก แม้แต่ห้องมิติการเมืองใหม่เขายังไม่ให้กูเข้าไปเลยกูกดไปห้าสิบรอบแล้วน่ะมันลบกูทิ้งมันลบกูทิ้งนั่นน่ะ แต่ดีมันยังไม่แบนกูถาวรถ้าแบนกูกูแชร์ไม่ได้เพราะกูถือว่าเขาด่ามึงเขาแฉพวกมึง เขาแฉพวกโหนเจ้าหาแดกอย่างพวกมึง เสต้อย ฟังนะคะคุณให้สิทธิ์ คุณให้กระบี่อาญาสิทธิ์กับผิดคน จะไม่มีป้าวันนี้เลย จะไม่มีใครหมิ่นเลย ถ้าคุณมาบอกอุ้ยปราบเว็บหมิ่นอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คำว่าหมิ่นอ่ะป้าไม่รู้เรื่องตอนแรกเลยบอกตรงๆ ไม่รู้เรื่องแต่มันพยายามยัดข้อหา จะเอาคลิปเสียงอียาซินีทองสิบเจ็ดไหมคะ จะตบซับไอแอนแอนคือใคร แอนคือแอนวาสนาเพลลิ่งหรือว่าเจ้าของ ทักเรียกตำนานสวนน้ำสวนน้ำเนี่ยของไอ้ทักษิณคนคนนี้รักเจ้าตลอด แล้วสิ่งที่พูดเลยนะคะว่าพวกคุณให้สิทธิ์อีพวกนี้แล้วคุณเรียนผูกคุณต้องเรียนแก้ อีเฮียนี่กำลังจะเปลี่ยนประเด็นค่ะเปลี่ยนประเด็นเรื่องอีลงอีรถมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง แล้วถามว่าพวกมึงใช่ไหมที่ทำให้พวกหมิ่นชื่อดังอ่ะ ถ้าเอากันจริงๆพวกมึงน่ะโหนเขาจนพวกเขาดัง อยากดังอยากได้เงินบริจาค ใครกันแน่ที่ใช้สถาบันน่ะคนที่มันน่ารังเกียจน่ะคือพวกมึงอีสัตว์ และลายอีสมสุขนี่ก็โห ถ้าไม่มีเจ้าเนี่ยมึงไม่มีเงินแดกหรอกกูรับประกันได้อีสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลัวกลัวทุกตัวนะดีแล้วมามาจุดประเด็นตรงนี้นะ ไม่มีใครกล้าแตะต้องกูแน่นอนแน่นอนมาสิกูด่ากระเจิดกระเจิงอ่ะพวกมึงน่ะมีใครกล้าแตะต้องกูไหม มาสิกูด่ารายตัวมาแต่อวตารแล้วกูให้ราคาอวตารเหรอกูไม่ได้ให้ราคา กูไม่ได้ให้ราคากูให้ราคามึงอีปุ๋ย เพราะมึงน่ะอยากดังจนติดคดีและเป็นไงคะถ้าอยากหาคนหมิ่นนะคะนี่เลยค่ะ อีเก่งหรือว่าอีฟ้าน้ำฟ้านี่นะคะที่คบกับอีโรสแล้วออกเสียงพูดเลย น้องค่ะพี่ เป็นไงคะมึงชัดเจนค่ะกลัวผิดแน่นอน แล้วไงมึงก็ดำเนินตามกฎหมายอย่าไประรานคนอื่นแล้วมึงไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปบังคับให้ใครมาด่ากู ฝากถึงเสต้อยด้วยนี่เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ทหารเขายังไม่กล้าแตะกูเลยอีปุ๋ยอีสัตว์นรก อีหมอนวดกระปูบวกปั๊มปั๊มอีหมอนวดแก่ๆมีแม่เป็นสิบแปดมงกุฎ หมอดูสิบแปดมงกุฎเดี๋ยวมันบอกว่าแม่แม่มันไม่ใช่สิบแปดมงกุฎมึงไปถามหมอปลาไปหมอปลาบอกหมอดูนี่คือพวกสิบแปดมงกุฎ อีรถมันหยุดหมิ่นสถาบัน ถุยอีเหี้ยอีควายมึงอย่ามาออกรับแทนอีอีโรสเลยมึงน่ะออกรถรับแทนอีโรสมึงอวยอีโรสชัดๆเนี่ย ชัดๆเนี่ยมีใครเขาชัดเจนอย่างอย่างอย่างมึงบ้างไหมที่บอกอุ้ยใครก็อวยอีเป็นไม่กล้าแตะต้องอ่ะเขาก็กลัวปากกูทั้งนั้นน่ะอีสัตว์ มีมึงนั่นแหละลูกอีทิพย์หมอดูแห่งเมืองกาญเนี่ยไม่กลัวหรอก อีสันอีสันดานถ้าไม่มีมึงก็คงไม่มีกูวันนี้แหละมาคลิปแรกก็โหดีแล้วอีเลิศดูร้านโอ้ยกู มึงน่ะน่ะตัวทุเลศกว่าพวกหมิ่นอีก ออกมาโหนเจ้าหาแดก ทำไมสถาบันในทุกวันเนี้ยต้องต้องต้องอาศัยมึงใช่ไหมกองทัพเขามีอีเหี้ยกฎหมายเขามี โอ้โหจะให้ไปเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เสคะดูดูกันละกัน ดูมึงอีอีปุ๋ยกูจะบอกมึงนะอีหมอนวดอีสมองปลาทองอีควาย สมควรและที่มึงว่ายวนเวียนอยู่ดงน้ำกามที่ไม่ได้ขึ้นจากธงน้ำกามสักทีหนึ่งเนี่ย ขนาดได้ผัวฝรั่งผัวแรกพ่อของลูกก็เป็นสิบแปดมงกุฎมาตั้งไทม์แชร์ในประเทศไทยก็ฉ้อโกงเขามึงบอกว่ากูพูดตลอดอ้าวพูดสิมันเรื่องจริงไงไอ้เหี้ย แม่งเป็นหมอดูหลอกหลอกลวงคนไหมเรื่องจริงไอ้เหี้ยกูพูดเนี่ยเพราะอะไรไหนละเพชรสารพัดนึกอะ ทำไมไม่นึกให้มึงเลิกเป็นหมอนวด มีแต่ชีวิตมึงตกต่ำลงตกต่ำลงดูซะนะคะใครที่นับถือหมอดูดูซะนี่ลูกหมอดูค่ะ นะ มึงนั่นแหละนี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเกลียดอีโรสทำไมไปชื่นชมอ่ะเนี่ยมันมันแก้ต่างให้อีโรสชัดๆเลยเนี่ยแต่กูถามเนี่ยมึงถามประชาชนทั้งประเทศหรือยังว่าเขายอมให้ อภัยอีโรสไหมอีโรสกระจูบรูปของควีนอลิซาเบธ กระทืบรูปในหลวงมึงว่าคนไทยเขายอมไหมส่วนกูพูดเรื่องอะไร ในความที่พวกมึงบอกว่าหมิ่นเนี่ยคืออะไร ฮะ กูเคยไหมเอานี้นะต้องขอโทษไว้ก่อนนะต้องขอโทษไว้ก่อนจำเป็นต้องพูดถ้ามันเปิดประเด็นนี้ป้าต้องพูดไม่พูดไม่ได้ถึงป้าจะมีความผิดก็ไม่เป็นไร ป้าเคยไหมที่พูดว่าจักรีวงศ์องค์ส้นตีนภูมิหน้าหีแมวเคยไหม ไม่เคยเพราะกูไม่คิดกูไม่อยากจังไรกูไม่อยากจะเสนียดติดปาก เคยไหมด่าเสียด่าด่ารัชกาลที่อะไรวะรัชกาลที่สิบไอเอก ด่าทีปังกร โอ้โห ด่าพระเทพเนี่ยกูจำแม่นเลย กูจำแม่นมากเลย นะ แล้วด่าจุฬาภรณ์นะอีร้อยหัวจุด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  ใช้ผัวเปลืองจุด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 ใช้เปลืองจุดจุดจุดอีโรสทั้งนั้นมีไหมที่กูพูดแบบนี้อีปุ๋ยก่อนที่มึงจะปกป้องอีโรสแล้วบอกว่ากูหมิ่น ถ้ากูหมิ่นมึงเอาหลักฐานไปแจ้งความตามกฎหมายมึงไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครให้มาด่ากูให้มาแตะต้องกูไม่มาให้แตะต้องไอ้หนิงไอ้นานไอ้แพมอะไรก็ช่าง มึงไม่มีสิทธิ์ หรือมึงได้สิทธิ์จากเสต้อย เสต้อยให้อภิสิทธิ์มึง เสต้อยคะฟังป้าอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าเอกสารคุณนี่ไงพวกมันเลยก่างตั้งกองกำลัง โถอีสัตว์นรกอีปุ๋ยมึงอะตัวมึงเอาให้รอดก่อนให้มีตั๋วเครื่องบินไปกลับก่อนให้มีจะแดกก่อนถึงจะไปปกป้องสถาบันอีสัตว์ยังมึงเขาไม่เรียกปกป้องสถาบันเขาเรียกว่าโหนสถาบันหาแดก จะเอาคลิปเสียงอีมดไหมอีมดยาสีนีอ่ะ เออไปดูซิอีแผนแพมแพมแล้วว่ามีชนงโฉนดอ่ะของอีอีแอนอ่ะไปดูซิฝั่งโน้นอ่ะมีใครมีสัมทบทรัพย์สมบัติมั่งอ่ะ เดี๋ยวพี่จะได้ยัดมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้มันได้ยินกันชัดแล้วไหม จะฟังอีกไหม อย่าพยายามเบี่ยงประเด็นถ้ามึงยิ่งเบี่ยงประเด็นกูจะพูดความจริง ความจริงที่มันเป็นสิ่งที่กูต้องพูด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 ทุกวัน และมึงบอกว่ากูหมิ่นกูพูดเรื่องในหลวงร่ำรวยมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลกไม่มีพระราชาประเทศไหนร่ำรวยเท่าพระราชาประเทศไทยนิตยสารฟอร์บนิตยสารเกนเนตบุ๊กยืนยันรับรองหนังสือพิมพ์เดลิแม่ หนังสือพิมพ์หลายๆฉบับในต่างประเทศรับรอง ไปเล่นงานพวกเขาสิให้เขาเปลี่ยนคำว่าเรื่องนี้ไม่จริงประชาชนต้องพอเพียงในหลวงร่ำรวยไม่จริงไม่จริงมึงให้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนได้ปุ๊บ กูจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยน ตามหนังสือพิมพ์ อีสัตว์นรกแม่อีเพนหมิ่นอ่ะอ่ะอีเพนหมิ่น หมิ่นหีหมิ่นแปดอะไรล่ะอีสัตว์ อีโรสเนี่ยนะหมิ่นของจริง ดาราชวงศ์จักเกียจักรีวงศ์องค์ส้นตีนจำเป็นต้องพูดถ้าไม่พูดพวกคุณไม่รู้พวกคุณไม่มีทางเอออีโรสเลิกหมิ่นละกูถามหน่อยมันดังระดับโลกในอีโรสน่ะกูเนี่ยหนังสือนั่งเขาเรียกอะไรวะหนังสือพิมพ์ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็ทีวีไม่มีใครมาสัมภาษณ์กูไม่เคยได้ได้เงินจากทีวีช่องไหนเหมือนอีโรส อีโรสมันด่าเจ้านี่ระดับโลกระดับโลกค่ะมึง ได้เงินไปแดกจากสถานีโทรทัศน์ของต่างประเทศอะเท่าไรมึงถามมัน และคนที่อยู่เบื้องหลังมันน่ะคือใคร เขียนหนังสือพิมพ์ให้เขียนให้มันน่ะที่มันบอกว่ามันดังไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ดังดังไป โกอินเตอร์โกอินเตอร์ พี่ต้นผัวมันน่ะเขียนให้ ตอนที่เป็นแฟนนั่นน่ะ เขียนให้มัน แล้วออกหนังสือพิมพ์รู้ไหมคะจะปั้นอีโรสด่าให้ ให้เป็นเหมือนกับอะไรวะ มาลาลา แต่ปั้นไม่ขึ้นค่ะพอได้เงินปุ๊บทุกคนทุกอย่างเงียบกริบค่ะ กูไม่รู้นะ ว่าได้เท่าไหร่แต่การที่ทีวีสัมภาษณ์เนี่ยหรือเชิญใครไปออกรายการเนี่ยได้เงินทั้งนั้น แล้วกูมีไหม ฮะ กูมีไหมอีอีปุ๋ยอีสัตว์นรกอีแก๊งโหนเจ้าหาแดก มึงอย่านะอีสัตว์แล้วกูบอกนะใครมาแก้ตัวให้กูนะกูด่านะ ลูกหลานกูยังไม่กล้าเลย ไม่ต้องมาแก้ตัวให้กูกูผิด กูผิดมาตราร้อยสิบสองมึงมึงมึงไปแจ้งความไปมึงไปแจ้งความอีอีอีปุ๋ย แล้วกูจะได้ให้คนเขาแจ้งกลับอีปุ๋ยโหนเจ้าหาแดกทำสถาบันเสื่อมเสียโอ้จะเปิดร้านนวดทีโอ้ยร้านนี้ทำเพื่อพ่อ อีสัตว์นรก พวกมึงอะไล่ล่าคนน่ะอีอีเหี้ยอีจังไร อีปุ๋ยมึงนะเอาตัวให้รอดก่อนนะเอาตัวให้รอดก่อนเท่าที่รู้เนี่ยอีกหลายคดีที่มึงด่าคนโน้นคนนี้เอามันยังนะจะบอกให้นะยังนะยังนะของกูนี่กูไม่แจ้งเองนะมึงมึงอย่าลืมนะมึงลากลูกกูไปด่านี่อีสัตว์แล้วมึงจำได้ไหมที่กูท้ามึงอ่ะ อีช้างลากเย็ดอีคนจังไร ชีวิตมึงถึงได้ตกต่ำแบบนี้ไงอีปุ๋ย ชีวิตมึงถึงว่ายวนอยู่ดงน้ำกาม ขนาดมึงจะแดกมึงยังต้องให้คนอื่นเขาออกเงินให้มึง มึงสำเนียกไว้บ้างสำเนียกว่าชีวิตมึงตกต่ำทุกวันนี้เพราะว่าความคิดและปากมึงมันเสนียดจังไร อีสัตว์ พูดมาแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เคยเกินอวัยวะส่วนกลางเบื้องล่างส่วนกลางมึงไม่ต่างอะไรกับอีโรสหรอกอีโรสก็โหนสถาบันดังระดับโลก ดังระดับโลกกูขอบอกเพราะมึงอย่าลืมว่าเกาะอังกฤษเป็นศูนย์รวมที่ใครๆเขาก็ต้องรู้จัก และอีโรสออกทีวีด่าในหลวงจนออกทีวีกระทืบในหลวงจนกระทืบนั่นน่ะ มึงถามคนไทยหรือยัง ว่าเขาอภัยให้มันไหมและสิ่งที่กูพูดว่าในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย กูด่าในหลวงเสียหายไหม กูเคยไหม กูเคยกระทืบรูปในหลวงไหม หนังสือหนังสือ The King Never Smile เนี่ยมีแต่กูเชียร์ให้คนอ่าน หนังสือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะควรจะเทิดทูน กูยกขึ้นมาถ้าใครจำได้คลิปนี้กูไม่ได้เอาลงไม่ได้เอาลงใน YouTube แต่กูเอาลงในเพจ แต่คนก็อ่านหลายหลายหลาย นึกว่าเป็นพันอัพ คนคนได้ดูคลิปนั้นเป็นพันอัพอีสัตว์นรกมึงอย่าลากทำไมไม่กล้าแตะต้องมึงถามตำรวจไทยด้วยอีเหี้ยมึงไม่ใช่ผู้ ผู้รักษาราชวงศ์นะ เขาไม่ได้ให้มึงเขาไม่ได้ให้สิทธิ์มึงเสต้อยเขาให้เอกสารมึงนะเขาเขาเรียกว่าเขาให้ดาบผิดคนทุกวันนี้ที่เขาต้องมาโดนพวกกูด่านี่ก็เพราะพวกมึงนะอีสัตว์ทำไมเขาต้องด่ากูด้วยเหรอ ฮะ อีเหี้ย อีปุ๋ย มึงนะเอาตัวให้รอดก่อนให้มีแดกนะให้ได้ขี้ตีนกูก่อนให้หาผัวได้ก่อนมึงเนี่ยอยากได้แขกนะแขกกระจอกงอกง่อยนะเขายังไม่เอามันเลยมันอยู่ในดงฝรั่งมันยังหาผัวไม่ได้ดูความจังไรของมัน คือคนที่จังไรและเสนียดจังไรเนี่ย ขอบอกนะคะ ไม่มีใครกล้าไปทำเมียค่ะ ถ้าปี้เล่นๆเขาเอาค่ะ แต่มึงแก่ขนาดนี้เลยอีปุ้ยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองแล้วเนี่ยมึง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 ไม้ใกล้ฝั่งเลยอีเหี้ย โอ้โหอีรถคนเดียวหยุดหมิ่นถุยแต่คนอื่นหมิ่นเฮ้ย กูจะบอกอะไรที่มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกให้ใครทำอย่างง้นอย่างนี้ทำไม ถ้าเขาไม่ทำตามมึงนี่คือเขาเขาคนหมิ่นว่างั้นเถอะอีสัตว์ฮะ อีอี อีคนที่สะสม คดี เป็นสมบัติ ให้กับตัวเองสะสมความเสนียดจังไรปากเสนียดจังไรไว้ให้กับครอบครัวตัวเองกูยังต้องมาตอบอีกนะจะบอกให้นะกูบอกนะมึงแย่ให้กูของขึ้นนะเพราะอะไรมึงไปลากคนอื่นมาทำไมหืใครๆเขาก็กลัวปากกูทั้งนั้นเลยอีเหี้ยนอกจากมึงเนี่ยอีส้นตีนลูกอีทิพย์หมอดูที่เมืองกาญบอกเลยนะคะอีทิพย์เนี่ยคือสิบแปดมงกุฎ ถ้าไม่ใช่สิบแปดมงกุฎที่ไอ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 เพชรสารพัดนึกสารพัดแน็กของมันน่ะทำไมไม่นึกให้ลูกมึงได้ผัวดีๆกับเขาบ้างหรือได้ผัวเป็นตัวเป็นตนกับเขาบ้าง ได้ได้ลูกเขยคนแรกก็ไอ้เกอร์ลาดทีเน่เนี่ยก็โอ้โหอาชญากรแม่งทุกประเทศค่ะ ประเทศไทยในโกงเขาไปสิบกว่าล้านอุ้ยน่าภาคภูมิใจชิบหายเลยหมอดูยังมึงอีทิพย์อีหาลาก มึงอย่าไปคิดจะบอกโอ้ยเอาเอาเพชรไปสารพัดนึกเพชรเฮียอะไรอะเม็ดหนึ่งจะทั้งเท่าไหร่คะอีเฮียหลอกลวงคนนะมึงน่ะ ลูกมึงก็เหมือนกัน และอีสัตว์นี่ทำไมไม่กล้าแตะต้องกูมึงไปถามตำรวจจ้ะมึงความจริงนะมึงอ่ะตัวมึงนะไปถึงเมืองไทยเนี่ยแจ้งความจับกูเลย แล้วให้เขาเอาเอกสารเนี่ยมาเอาตัวกูกลับแล้วที่สวีเดนน่ะเมื่อไหร่จะแจ้งสองร้อยกว่าคนน่ะทำไมไม่กล้าไม่กล้าเอาเอกสารออกมาแล้วก็เอาตัวกูกลับเทียมึงครบสองร้อยคนเนี่ยกูได้โดนยึดสัญชาติแน่ นะมึงมึงมึงเชียร์ทางสวีเดนเหี้ย ตัวอีส้นตีน ถามว่าจะมันไปลามใครรู้ไหมคะ มันไปลามคนที่เราแบบว่าเป็นแบบเมีย คนรวยๆอ่ะ เพราะเราแบบเราพูดกันตรงๆเนาะเราก็อวยเขาแต่เขาไม่ได้อวยกูอีเหี้ยกูอวยเขา แล้วแปลกไหมเขากล้าลบคอมเมนต์กูไหมถ้าลบเดี๋ยวกูด่าเลย อ่าใครใครกูแชร์ใครมาแล้วใครลบของกูนะกูด่าเลยแล้วมันกล้าไหมล่ะฮะ เพราะอะไรกูพูดดีๆอีสัตว์นรกอุ้ยชีวิตมึงเนาะอีปุ้ ยอีน่าเวทนาอยู่ดงฝรั่งยังหาผัวฝรั่งไม่ได้เลยมึงน่ะโอ้โหอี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 เสนียดจังไร อีปากเสนียดผู้ชายเขารู้มั้ง มึงน่ะตัวมึงน่ะอีสัตว์ขนาดแม่มึงมาก่อนมึงยังไม่ยอมรับว่าเป็นแม่มึงมึงหาว่าเป็นแม่เลี้ยงมึงน่ะสายพันธุ์เดียวกับอีโรสอีโรสเนี่ยกับพ่อแม่ตัดหางแจ้งความจับเนี่ยอีเหี้ยเนี่ย อีฟ้าก็โอ้โหด่าแม่อย่างนั้น ทรอีลูกทรพีเออถ้ามึงอยากจะได้ใครหมิ่นถ้าอีกคนหนึ่งเพิ่มอีฟ้าเข้าไปอีกคนหนึ่งอีอีอีฟ้าหรืออีเก่งน้ำเต้าหู้เนี่ย อีกนกวันหมวกสวัยเนี่ยมันบอกเลยมีคลิปเสียงด้วย มันบอกน้องฆ่าพี่ มึงไปฟังเอง อีสัตว์ชัดเจนเลยเอาไปแจ้งความไปนี่เอาของกูด้วยไปแจ้งความเอาไปรวมๆกันไปเลยปะ อีสัตว์ มึงถามว่าใครไม่กล้าแตะต้องกู ใครอวยกูวะอีปุ๋ย ฮะใครอวยกูอีสัตว์มีใครเอ่ยถึงกูมีแต่มึงนี่แหละอวยกูทุกวันทุกวันอีสัตว์จนคนไม่ลืมอ่ะไม่ลืมกูอ่ะหุยอีส้นตีนแค่นี้ก่อน สิบเก้านาทียี่สิบนาทีแล้วกูไม่ชอบพูดนานเดี๋ยวกูจะไปนอนจริงๆเลยอีเหี้ยนี่ต้อง นอนไม่หลับเดี๋ยวกูจะด่าแม่งอีกอีสัตว์นี่มึงไม่ต้องห่วงละอีปุ๋ยมึงน่ะนะพาตัวมึงจากออกจากวงจรอุบาทนะเลิกเป็นหมอนวดให้ได้ก่อนนี่กูจะแนะนำอาชีพให้มึงนะมึงไปเรียนเลยมึงอยู่ที่เมืองไทยมึงได้โอกาสนะมึงไปเรียนที่ดุสิตเลยมึงเสียแสนห้าเองไปเรียนทำกับข้าวอีเหี้ยมันจะได้มีวิชาติดตัวอีเหี้ยเอ้ยหอยเหี่ยวๆของมึงมันขายไม่ออกเลยอีสัตว์ แม้ด่าคนนั้นก็กะลีคนนี้ก็กะลี มึงทำอาชีพอะไรอีปุ๋ยฮะ มึงทำอาชีพอะไร กูอาชีพเป็นภรรยานักธุรกิจที่มีรายได้อันดับที่สามสิบเจ็ดของ ยู เอ อี รอแป๊บหนึ่งกูว่าองค์ชายกูโทรมาแค่นี้พอ